เพิ่งปิดจบไปมูลค่า 300 ล้านนานไหมคะ กว่าจะได้ดิวจบแบบนั้น สวัสดีค่ะ คุณเอ
สวัสดีครับ
คุณเอตอนนี้คือทำอาชีพอะไรคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อย
จริงๆผมเป็น full time broker นะฮะแล้วก็ดูที่ดินให้กับทาง developer ในการทำคลังสินค้าแล้วก็หมู่บ้านเหมือนกัน
อืม
จะเป็นส่วนใหญ่เป็นแนวราบ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ กว่าจะได้ดิว จบแบบนั้น
ก็ประมาณเกือบปี
เกือบปีเหมือนกัน
มันเป็นที่ดินผังสีม่วงที่ทำด้านอุตสาหกรรมแล้วทีนี้ลูกค้าของเราก็ทำงานกับหลายฝ่ายเหมือนกันเพื่อที่จะจบแปลงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อุปสรรคที่เจอตอนที่ทำมีไหมคะ
ก็มีเหมือนกันเพราะที่ดินแปลงนั้นมันไม่ได้มีทางเข้าออกที่มันจะทำได้ขนาดใหญ่เราก็ต้องไปดีลกับแปลงหน้าเพื่อที่จะ
ค่ะ
ขอซื้อเพื่อเปิดทางด้วย
แล้ววันนี้คุณเอมาทำอะไรที่สัมมนาสร้างบ้านขายของเราคะ
ก็อยากมาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็แนวคิดของ developer ด้วยเหมือนกันว่าคิดยังไง คิด เป็น backward กลับไปยังไงว่าราคาซื้อเข้าเท่าไหร่แล้วก็อยากจะมีโครงการเล็กๆบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม หลังจากที่เราได้ดีลกับ developer แล้วด้วย วันนี้ก็ถึงตาเราแล้ว แล้ววันนี้เรียนไปช่วงครึ่งวันแรกเองเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ซักถามอาจารย์เอิงเยอะมาก เกือบ 100% ของนักเรียนทั้งหมด
เอาแซมๆหน่อยหัวข้ออะไรบ้าง
ก็คือตั้งแต่เรื่องการขออนุญาตเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องเจอยังไงแล้วก็ได้ประสบการณ์จากเพื่อนที่ต้องบอกเพื่อนๆที่โครงการใหญ่มากแต่ไม่เข้าจัดสรร
อืม ตื่นเต้นเลยเนาะ
อันนี้ตกใจมากแล้วก็
400 กว่าหลัง ก็เป็นอะไรที่ connection ในคลาส
ครับ
ดีไหมคะ connection
ก็ดีมากดีมากได้เจอเพื่อนๆที่ หลากหลายแล้วก็มีประสบการณ์เยอะ
ค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าก็อัดแน่นเนื้อหาเนาะ
ใช่
อยากจะให้คุณเอช่วยรีวิว3คำนิดนึงค่ะสำหรับคอร์สนี้
มันคุ้มมาก
มันคุ้มมากแล้ว
มันคุ้มจริงๆ
อีกนิดนึง ถ้าเทียบกันกับคอร์สเสือนอนกิน กับอันนี้เป็นแตกต่างกันยังไงคะ
เสือนอนกินเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะ ได้ passive income เนาะก็คือถ้ามีเงินเย็นที่จะลงทุน
ค่ะ
ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งที่เราจะ ลดความเสี่ยงจากการลงทุนประเภทอย่างอื่นได้
ค่ะ อันนี้เพราะว่าคุณเอก็เพิ่งจบคลาสเสือนอนกินนะคะ ด้วยจำนวนขายฝากมาสดๆร้อนๆเลย ก็ยินดีมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับยินดีครับ
นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อดีกว่า ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูล add ไลน์มาได้เลยค่ะ @fda-academy ค่ะ ทุกหลักสูตรของเรานะคะ การันตีความรู้สอนโดยตัวจริงกูรูอสังหาระดับประเทศค่ะ